ติดหูมากจริงๆค่ะสำหรับเพลงลองดูสิเออเพลงใหม่ล่าสุดของสาวลำไยไหทองคำที่เพิ่งปล่อยออกมาสวนกระแสดราม่าร้อนทำเอาแฟนๆร้องโดดมโดดมกันทั้งวันไปเลยค่ะโดยก่อนที่จะปล่อย MV เพลงนี้นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดก็ได้ออกมาไลฟ์สดอีกครั้งเกี่ยวกับประเด็นดราม่าความสัมพันธ์ระหว่างสาวลำไยและแดนเซอร์หนุ่มอย่างบอสโดยนายห้างประกาศกฎเหล็กห้ามเต้นท่าเด้าแรงไม่เอานักเต้นชายแท้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตและลดแรงเสียดทานที่เกิดจากดราม่านี้แถมยังบอกอีกว่าจะปล่อย MV เพลงใหม่ของสาวลำไยอีกด้วย
คืออันไหนที่มัน นิ้วร้ายก็ตัดออกไปอันไหนที่ไม่ดีเราต้องแคร์ความรู้สึกของ FC พี่น้องประชาชนล่ะอันไหนที่มันผิดพลาดเราก็ต้องกราบขออภัยไว้นะที่นี้
ว่าไปตามผิดนะครับ
ก็มาไปตามผิดก็แก้ไขก็ทำอะไรก็ คิดต่อไปนี้คิดที่สำคัญคือแดนเซอร์ฝ่ายชายลดความแรงของการเด้า ลงมานิดนึงถ้าไปเด้าใส่กันมากมันก็จะคิดมากนะฮะงดเด้านะฮะ งดเด้าเข้าสงกรานต์นะฮะตอนนี้ เงินเด้าใครเด้ามันเด้าอยู่เลนใครเลนมัน คือไม่ต้องมาเด้าใส่ศิลปินผม คือ JR อยู่ฝั่งซ้ายพี่อยู่ฝั่งขวาลำไยอยู่กลางกับไอ้มิ้น คือห้ามเด้าสวนกันคือห้ามมา featuring กับศิลปินคือเด้าคนละมุมห้าม แดนเซอร์ชาย ไปเด้าใส่ศิลปินเพราะ ศิลปินอาจจะยับยั้งชั่งใจไม่ได้เพราะการเด้าของแดนชายนั้นมันทำให้เกิดอารมณ์ยั่วยุ ยิ่งเล่นเจาะเจาะเจาะแล้วมันไม่ไปไม่มาไงมันเจาะนานเกินไปใช่ไหมพอมันเจาะนานเกินไปมันอารมณ์ค้าง คือเล่นแล้วก็ไปเลยเล่นแล้วก็รีบเจาะสองเจาะก็ไปเลยไม่ต้องเล่นเจาะนานผมจะสั่งนะครับลีน่าให้ควบคุมอัตราการเด้าความถี่ของการเด้าห้ามซอยยิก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 ห้ามให้มันกระเพื่อบขนาดนั้นคือเด้าธรรมดาเด้าพอน่ารัก ปั๊บปั๊บคือให้มันออกลูกน่ารักไม่ต้องงัดขึ้นมานะพีพีนะ
งานนี้ในห้างประจักษ์ชัยของเราทำตามสัญญาปล่อย MV เพลงใหม่ออกมาสวนกระแสดราม่ากันไปเลยซึ่งหลังจากที่ปล่อย MV ออกไปได้ไม่นานยอดวิวก็พุ่งทะลุหลักแสนอย่างรวดเร็วและยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆนอกจากเนื้อเพลงที่ฮิตติดหูไฮไลท์สำคัญของเพลงนี้ที่หลายคนจับตามองก็คือช็อตเต้นประกบคู่สุดเซ็กซี่ระหว่างสาวลำไยกับหนุ่มบอสนั่นเองงานนี้ทั้งคู่ไม่ทำให้ผิดหวังใส่ลีลาการเต้นจัดเต็มจมูกชนแก้มแบบแซ่บซีดถึงซวงกันไปเลย